มีคนมาแล้วนะคะ วันนี้มีคนมากี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับมาดามเมืองโพธิ์ หก ห้าถึงหกคน <laughs> มาแล้ว เรามา คะ นี่แหละ มาทำบุญเนี่ยค่ะ ค่ะ
หลวงตาไปแล้ว
เพิ่นไปแล้วค่ะ
ไปแล้ว
ค่ะ
ที่ทำไมกี่ดอก มีรถก่อน มี เจ้าจะบ่บ่อย มีแต่ ไม่กี่เลย คือไม่กี่
<laughs> สวัสดีค่ะ อ้าว กุสุมาลย์ค่ะ เอ้ย โพธิไพศาลกุสุมาลย์ค่ะ ค่ะ
สมเขาเห็นอยู่ เขาว่าเห็นเจ้าถ่าย
ค่ะ ค่ะ
บ่ทันเพิ่นเนาะ
ค่ะ บ่ทันค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ มื้อหน้าก็สิพ้อเพิ่นดอก บ่พ้อมาดีก็ได้ ค่ะ กล้องมันมัวยังไงไม่รู้บ่ ค่ะ <laughs> คือกันนั่นละ ว่าแล้ว
สาคร ครูสาคร พระครูนั่น ฉายาทักษะ
จับด้วยค่ะยาย
ยายดวงมันก็ใหญ่เนาะ
ปรับไม่ได้นะ
ยังไง 7 โมงแล้ว ไม่นอนแล้วยายดวงนะ
ใส่เลย นี่อะไรมันจะใส่
มันมีไข่ ไข่มัน
เนี่ย ส่งนักเรียนก่อน
ไปส่งนักเรียนก่อน
จ้า
โอ้
เมือเลย
เมือเลยเนาะ
จ้า ใส่บาตรเมือเลย
ใส่บาตรเมือเลย
เมื่อใดวันพระ
อย่าพระจะมาอยู่บ่คะ
นะ ไปปะเด้อ
กับคุณยายเด้อ แม่แกะเลยบ่ยายวะ
มันจะยกเถอะเลย มันก็จะเยอะมันรีบเลย
15 นาทีแล้ว
ใกล้ 7 โมงเมียเท่าเปาะ
จบมือจะหน้าได้ไหมยาย
เออ มือมาองค์จบมือ
น้องพี่มาเปาะอยู่ไหนเนาะ
ไป แม่น่ะไปกี่ ตั้งให้ยายกลืนเหรอ อันไหน
ฮะ
ยายกลืนเหรอ ถ้าแม่นแบบนี้เนาะ ถ้าแม่นกำนันเนาะ
แกะเลยมาถึงเนี่ย คืนเลยเหรอ ยาย แกะเลยอะ
เอ้ย เลย
ภาคสอง
ภาคสอง
เปิดเลย เลิก 7 โมงมาเปิดภาคสอง บ้า เมื่อกี้เด็กก็คือเตอร์ดีเลย หมดไงเราเตอร์ดีๆ นะ ภาคหนึ่ง เปิดเอาแต่ดอกกันโต เราทำมันที่ใกล้เลย 7 โมง 7 โมง
เป็นหนังวัว
7 โมง
มาแล้วเลย
กำลังโบรยายไป
ไปแล้ว
โบรยายเตอร์รถไหน
นี่นะลูก โอ้
เอาก็ต่อโต๊ะหมด เอาตัวต่อโต๊ะนะ ดีต่อคุณอยู่ ลาย 7 โมงไม่ต้องฟัน
เนี่ย ปลาตาเจือน
เออ บองเงาะตัวห้าวเลยอ่ะ
มาทันทีเลยเนาะ มาตกกักเลย
มาที่ไอ้ที่น้ำห้อยนี่ แล้วจีมันรอดจะบองเงาะ
แจ่วกบ
ไม่เจียปั้นแล้วไป
แจ่วกบ
หาปั้นแล้วยังตอนก็แล้วบองเงาะเจีย โย อาจีน อาจีนจะบองเงาะ มือใหม่เลย มันออกคือสิบอลดี ซื้อใหม่เนี่ยมันออกมาหน้าดูเลย เออ ดีบะเลย
อ่ะ พอจะได้ รับจะได้เด้อ เก่าผมให้
ได้ ก็เลย
แม่นเลย
แล้วตอนจูเลยแม่ ตอนใน
เออ ตอนจู เออ จู จูจะไป
มันไม่ออก มันออกที่นี่
ออกนี่เข้าอยู่นะ
แม่
เข้าไปบานะ
เออ บานะ เออ ผม
จูดง เก๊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  โอ้ สุดตา
เขาติดเกาะเกาะดิ โอ้ อยากไปเหมาะเจอไหน ไป ดื้อมา
เก๊กเนาะ อัน
ดูแล้วก็ดี
ไม่มีเพียว ไม่มี เราไม่เจ้าคุกบ่ มันบ่มีมะพร้าวปะ
มัดเลย
เออ ซื้อข้าวเม่าจะได้ โอ๊ย ฝากข้าวเม่ากัน บ่ปะอุ้ยซื้อฝากเจ้าปะ 1 กิโล เออ พอดี
แต่รถโซ่หรือรถเยี่ยวตัว
เออ หรือลาปลุกเข้าเทนโต
โซ่ลือเนาะ
แต่รถโซ่หรือรถปืนเยี่ยวตัว
มันก็โซ่คือกัน
แต่รถปืนใจเลย ปืนใจเลยทำเรื่องเดียว ตกเรื่องทำเรื่องเจอ ประเทศไทยเนี่ย
ตั้งแต่เรียนจบอยู่แล้ว
เด้อ ตั้งแต่เรียนตั้งแต่แรกเลย
โอ้ เล็บมือตะมือเล็บมือเจอเนาะ
เออ แต่ว่ารู้อย่างนี้ไม่ได้
ตัวว่าจัก
เจอตัวว่าว่า
ว่าจะติบเขาเจ้าของบ่ได้เอามาเด้
นะเลยน่ะเนาะ
ค่ะ
เออ
ไปไหนก็ไปผู้เดียวค่ะ
เออ ละลึกละ
ค่ะ ปันดูเด้เนาะ
ตัดไหนหรอ
ไปฝั่งกุสุมาลย์ค่ะ
เออ เปิดตัดวัดลาดไหนหรอ เปิดไหนหรอ
ค่ะ
อยู่ไปโค้งไหน
พูนทางมาแต่ทางกุสุมาลย์พุ้นค่ะ หนูมา ไกลหาทางพุ้นบ่ค่ะ คือกันน่ะเนาะ
คือเปิดนะนูนหอมนะ เปิดนะ
จึงบ่ได้หน้าเขาเปิดเรื่อยๆ เปิดตามป้าย อับเลือละอีด
เออ เออ ไทยลักอะ ลักครั้งหนึ่งนะ รุ่นนั้นนะ โอ้โห โกกนะ
ลายโกกนะเนาะ
เออ เออ โกกนะ รุ่นนั้นนะ
นง เขาเป็นลานกลางยศเนาะ
เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ฮะ
เป็นยูทูบเบอร์
ฮะ
ไม่ดังที่ยูทูบเบอร์
สร้างกันบ่ที่เสีย สร้างกันอันนี้มันพูดที่หาเนี่ยบ่
ในพื้นที่เหรอ
โพธิเกตดอง
แม่นค่ะ ทีมงานเดียวกันค่ะ
โอ้ย สาธุ
ทีมงานเดียวกัน
เออ เสลีย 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 บางน้ำ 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 ตกคือ เออ หนูโกกนะ เออ กันดาร เออ สาธุ เถาะเพลงเอ้ย เออ ลูกที่น่ะเสียกินนั่ง ลูกสมัครมันที่
ในโพธิค่ะ ที่เขามา
ในโพธิ
แต่เมื่อนั้นหนูบ่ได้มานำ เพราะว่าหนูติดธุระ ก็เลยบ่ได้มานำ ปกติก็สิไปนำกันตลอด
เปิดนะ เปิดนี่จ้ะ เปิดลงเซมยะเท้าเหนือปลายจังหวัดไหน
ค่ะ เปิดหนึ่งเลย
เปิดหนึ่งกระทงเสียกระทงเสือเปิด
สองกระทง ตุ้ย
บุญกันบ่ยูทูบอะไร
ดังเนาะ
ยูทูบค่ะ
ก็เฮ็ดเฮ็ดได้นะ
เอ้ยจ้ะ
อันที่ปันนอนให้ทีนะ ให้ปันยาอะไร
สมเอ้ยอะไรยายไรที่นะ ก่อนเจ้าเท่ากิน
อะไรกับปันเอ้ยให้
แม่ ค่ะ เราเยอะกัน
พูดเยอะนะ อ๋อ นั่นเด้ ถวายเลย
ถวายเลยนะ เจ้าถวายเลย
ถวายเลย ถวายเลย ก็มอนี่จะมีหลังคานะคะ มันช่วยมีท้อ กันดารเลยนะ โอ้
สาธุ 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 ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะทักขิเณ อะกาสิเน ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง dhajjhā pubbe katamanussaraṃ na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Yo ca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito. Petāna pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇannaratanaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu.
มันไม่รู้โทษแล้วไปหัวไปโทษบอกนี้
รอให้เลยนะ
คือหัวคือโทษตรงคือโทษ
ตาบ่คือโซ่ไป
บ่เป็น อันเป็นโรคโทษนึงก็เจอว่าไปหัวไปโทษกู
เอ้า จะมาโร
ไม่ดังเนี่ยเนาะ
ไม่ดังนะ อารมณ์โทษมันอะไรปนัญญา ปนัญญา ปนัญญาก่อนเจ้าจะเนาะ ไม่ดังว่าอะไรถ้าได้เป็นโรคโทษเจ้า
เล่นจะนอกแล้วก็มาโรคโทษเลย
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ